สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับ C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ของลูกค้านะครับ มีกุญแจรีโมทตรงรุ่นของเบนซ์อยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาที่เจอนะครับ เวลากดนี้ต้องเดินไปกดใกล้ๆ แทบจะชิดตัวรถเลยครับ ตอนนี้ใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยวทางร้านนะครับ เดินระบบกล่องรับสัญญาณรีโมทเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทเสร็จนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ระยะความไกลนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ได้ไกลมากๆนะครับ หลายสิบเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวผมถอยไปไกลๆเลยนะครับ ทดสอบใหม่นะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ครับ ทดสอบระบบรีโมทภายในตัวรถนะครับ กุญแจรีโมทจะได้สองดอกนะครับ กัดดอกกุญแจนะครับ กัดก้านกุญแจ ด้านหลังมีโลโก้เบนซ์ตรงรุ่นนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ กดล็อกครับ ใช้งานง่ายนะครับ จะใช้ก้านกุญแจนะครับ ก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ จะมีก้านกุญแจดีดออกมานะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กดได้ไกลมากๆนะครับ ส่วนรีโมทเดิมของแท้ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการตัดระบบใดๆออกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งกุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการถึงที่นะครับ